แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็เททิ้ง
อ่า
เอาตกลงต้มเฮี้ยนี้ไม่ให้คนกิน
ก็อร่อยจนแบบหมาแม่งอิ่มอ่ะขอโทษ
Behind the scene เหรอ
เออ เต็มหม้อเลย สวัสดีครับพบกับช่อง yokbavit นะครับ วันนี้เรามีเมนูพิเศษมาทำไกลถึงอ่างเก็บน้ำห้วยลาน
ไก่ต้มน้ำใช่ไหม
ไก่ต้มน้ำ
เอาเลยทำเลยค่ะ
เห็นไอแกนะอ่าต้มยำไก่เมืองครับพี่มาพร้อมสายฝนครับพี่น้อง
อืม
อ่ะใส่อะไรบ้าง
เอาหมดละ
เกลือ
ประมาณหนึ่งช้อนชาใช่ไหมคือนี่ช่วยลดความคาวของ
ใช่ของไก่
ตั้ม
ของไก่ด้วย
ตั้มจะนั่งข้างนอกเต็นท์เพื่อ
เฮ้ยแต่มันไม่มีฝนนะ
ขยับมาดิ
คา ไม่กล้าสับแรงกลัวมันกระเด็น
อ้าวอ้าวกระเด็นเลยไอ้เหี้ย
อ่ะไงกูบอกกูบอกแล้วกูไม่อยากสับ
ใส่อะไรเยอะแยะวะน่ะ
คาคาตะไคร้ขมิ้นนี่ตะไคร้ขายไม่ได้เลยไอ้ไอ้
ไอ้ยาทำไมดำอ่ะพี่
ดำมิน
อ๋อดำไหมนั้น อะไรร่วง
ทาน
ดำทานไม่เป็นไร เรามันกลัวสกปรกหมดแล้ว
แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็เททิ้ง
อ่า
เอาละเอาละเริ่มละเดี๋ยวเปียกเลย
โอ้ยเหี้ย
อ่าใส่หอมหอมแดงหอมแดงเออบุบมันพอแตกสลาย
บุกคืออะไร
บุบคือ
คือทุก
ทุบให้มันแตกๆอ่ะ
ใช่หรือ
อ่ะใส่ไปก่อน
อ๋อ
โอ้บางบางเพเอามานะ
หั่นหั่นหั่นเออ
เฮ้ยนี่ไก่เปื่อยมาแล้วเนี่ย
หั่นก็ได้ หั่นก็ได้เพราะว่า ต้มมาแล้วไง
ไก่เมือง ไก่โอ้เปื่อย
เปิดฝาล่ำ
เปิดฝาเปิดฝาไอ้หนู
โอ้ยน้ำกำลังเดือดเลยอะ
โอ้ นี่มีเครื่องใน
อ๋อกึ๋น อันนี้เราจะเลือกใช้ไก่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ไอ้อิน ไก่ไก่กระเทย
อ๋อไก่กระเทย
ครับ
แล้วก้นยกของเมียเนาะ
มีละ
โกกโกกโกกเอามาเอาใส่ตึงหมดนะยก
เอ้ย
เอ้า
ใส่หมดเลย
เหมือนแบบไอ้น้ำต้มซุปอะน้ำน้ำน้ำสต๊อกฮะ
อืม
อืม ใส่หมดเลยแบบต้องฉีกแล้วไหมแค่ว่าชิ้นใหญ่ๆนี่มันก็ ยกแค่หั่น
นี่เหรอ
อืม
อ่ะ นี่ จริงๆเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนี่ก็ได้เลยนะ
ลองดูดิ
เออ
ลองลองเหลือไว้สักส่วนหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ โอ้โห อันนี้ไก่วงงวงเปล่า
ไก่ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่
ไก่บ้านแบบเลี้ยงตาม
อืม
ยก
ธรรมชาตินะ
โอ้โห
อันเนี้ยเอาไว้จิ้มกันได้เราลองดู
เดี๋ยวคออุ๊ยไอ้เหี้ยหลังกูเปียกเว้ย
อ้าว พอแล้ว
หลังกูเปียกอะ
พอแล้วพอแล้วพวกของกำ
กาบ
ไอ้
เฟปิด ไม่ตักอันเนี้ยเออนะเอามาลงข้างล่าง
เฮ้ยหอมว่ะว่าใส่ให้หมดเลยไหม
ลองฉีกจิ้มดูอันนี้ก็
โอ้ยไอ้เชี่ย
เฮียแล้ว
นี่อีกหนึ่งเมนู อืม ชุ่มฉ่ำ
นะอ่ะ
อะไร ลองดูเหรอ
อืมอันนี้ไก่แบบ ไม่ได้ต้มเลยนะ น้ำจิ้มแจ่ว
ไก่ดิบปะโอ้โห เป็นไง
เฮ้ยได้ว่ะ เดี๋ยวลองนี้ด้วย สามรส
สามรส
เยี่ยม
ไข่เน่า
เห็ดฟาง ใส่ไปเลย
เห็นไหม <laughs> เมื่อไอ้สุภคุณสุภชัยเลยนะ
ใส่ไปเลย
เออน่ะกะ
ขนม
เออ
ที่
ใส่ไปเลย
อืม นี่ครบสูตรครับ ย่างต้ม
เดี๋ยวเราผัดนะ
กลับพัดละ
ผัดเลยนะ
โอ้ย มีคนมาเยอะนี่หว่า มีจ้องดงจ้องแดงนู่นเขามากันนู่นน่ะ เยอะแยะเลยอ่ะ
แต่มีมีเราเจ้าเดียวที่มีเต็นท์นะนะ
แล้วมีเตาแก๊สมีหม้อ
อืม เตาแก๊สมี
เออ
มีเหี้ยอะไรคือ
หม้อมีหมดเลยอ่ะ
ให้เราไปไปไปขายให้เขาบอกขายขายต้ม
ครบอ่ะ
เนี่ยดูดิคนเยอะแยะเลยอ่ะ
เราอะ ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเราเททิ้งเอา
เออ น้ำน้อยไปเปล่าวะหยก
น้อยมาก
ยังไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย
ไม่ปรุงเดี๋ยวเทศสักหน่อย เพิ่มสีสัน
มันทำไมต้องต้องตึงตึงต้องต้องตึงตึงอะไรตรงนั้นวะไอ้เหี้ย
เพลงมัน ตุ้งตึงตุ้งตุ้งตึงตึง
เปิดฝาเปิดฝา
อ่ะ ต้มยำไก่
อ่ะเดี๋ยวใส่พริกเลย
ยอด
เขาคง
พริกเลย
เขาคงจะเปิดแบบดังมากอะตาม
มะขาม เออ
โอ้ยย่า
โอ้โหเย็ดเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระเด็น
เฮ้ย มึงเอาไส้ไปไว้ที่จานได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบ
ใส่ทั้งก้านนะ
ใส่หมดเลย
โอ้
โอ้ยพอกระเด็นแล้ว
อ่ะเปิดฝา
แตกหมดมันอะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออนี่แม่งครัวเถื่อนๆ
โอ้ถ้าจะอร่อย
โอ้โห
เราไม่ได้ทำที่บ้านใช่ไหมมันก็ มันก็ต้อง
ใส่
ทุลักทุเลกันหน่อย
มันเป็นเสน่ห์ของการเอามาปิคนิคด้วย
เออ ใช่ ถ้าอยากกินสบายแม่งอยู่บ้านเถอะ
มันต้องอย่างนี้แหละ เออ
ผมว่ากูอยู่บ้านดีกว่าไม่มาละบ้าเอ้ยสาระเอ๊ะพระเอกของเรา
จ้าบ
ใส่มะขามอ่อน
มันมะขามอ่อน
ใส่ไปเลย
ใส่ไปหมดนั่นเลยเหรอ
ไปเลย
ใส่ไปเลย
ไปเลย
อะไรร่วงวะ น้ำน้อยไปปะ
ไม่น้อยไม่น้อย
ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อน
อืม
ต้นหอมผักชีอย่าให้ขาด
อ่ะนี่ปลูกเองเลยเนี่ย
อืม
ปลูกเองจากที่ไหนนะ
จากกาธานิน ไม่มีละกางเกงกางเกงกู
สวนธานิน
อ่า
วางวางมาก่อน
มา
อ้าว
ใส่แล้ววะ
อ้าว
พริกป่น
ใส่มะนาวใส่นี่ไง
ผลไหนวะ
ใส่พริกใส่น้ำปลาก่อน
อ่าพริกจ้ะพริก
พริกป่นสัก
หนึ่ง
สองช้อนเหรอ
สอง สองไหมอีกหน่อยไหม
อาสาหาไหม
สาม
เออสี่ไหม
พอ
เอาอีก
พอแล้ว
น้ำ
น้ำปลาก่อน
ไม่ไม่น้ำปลา
น้ำปลานะฮะเพื่อความกลมกล่อม
น่ะ ทัพพีหนึ่งแหละ พอ
โอ้โห
อืมสีสันมาละสีสีได้
สีได้นะสีได้แล้วนะ
แต่รสแต่รสชาติไม่รู้
รสชาติน่าจะ
อ่าใส่อะไรอีก
ใส่มะนาวพอแล้วมั้งแล้วก็ใส่ผักชีจบ
ผักชีนี่ใส่ทีหลังหรือว่าใส่เลย
บีบมะนาว บีบมะนาวก่อน
มะนาวนะ
มะนาวไอ้เนี่ยใส่
อื
โอ้โห
มละ
สดร้อนๆนะครับ ตอนฝนตกอย่างเงี้ยมันสุดยอดมากเลยนะ
เอาให้ตั้มกินนะ ไอ้ ยะ
สดร้อนๆตอนฝนตกอย่างนี้นะ
เดี๋ยวให้ตั้มชิมนะ
มันจะเยี่ยมมากเลยนะ
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื่อยไปก่อนนี้
หมายถึงว่าแบบ อืม
โอ้ร้อนๆตอนฝนตกนี่
นะ
ใช่ใช่เอ้า
โอ้โห
ใครกินได้ก็กิน
จบแล้วนะฮะ
เมนูขี้เหล้าครับ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่เมือง ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน
อ่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ปลูกเองมะขามก็ปลูกเอง
แต่ special ของเมนูนี้วันนี้คือเรามาทำกันที่ห้วยลานนะครับ
ใช่
มันเป็น
ฝนตกด้วยอ่ะ
จริงก็
ฝนตก feel ดี chill กินน้ำเก๊กฮวยใส่โซดาไป แล้วก็ต้มนี้นะ
โอเคนะตามมึงเอาช้อนมาชิมดิ ถ้าเอาไอ้อะไรนะหูฉลามน้ำแดงมาแลกใช่ไหม
ก็เอาอ่ะ
กูเอาหูฉลามน้ำแดงกูไม่กินหรอก ไก่ต้มขี้เมาเนี่ย
เออเออเมนูนี้ชื่ออะไรอีกทีนะครับ
อ่าไก่เมืองต้มยำใบมะขาม
อ่อน
ไม่อ่อน
อ๋อไม่อ่อนเนอะ
แก่ใช่ไหม
ใบมะขามแข็ง
น้ำแข็งมามามาเดี๋ยว
มา
มาโรยดิ
ต้องชิมนะฮะ ต้องชิม
นี่
โอ้โห อ่า ทีเด็ดครับ ทีเด็ด ทีเด็ดนะฮะ
อืม
แต่งหน้าด้วย
ท็อปปิ้งมีท็อปปิ้งนิดหน่อย
ท็อปปิ้งด้วยพริก
อ่า
แห้ง เผานะฮะ โอ้โห ที่สุดแล้วครับ เอาชิมหน่อย ชิมหน่อย
ชิมพริกกันแหละ
เนื้ออยู่ไหนวะเนี่ย
ตักแต่พริกสิ
เอาเอาแต่น้ำก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
อือหือ
ผ่านไหม
อือหือนี่ร้อนใช่ไหม
ที่สุดใช่ปะ
พริกแห้งโคตรหอมอ่ะ กรอบมาก
เออ ไก่อะ
ไก่ไก่เปื่อยที่สุด
นุ่มนะ นี่เราต้มมันมาสองชั่วโมงครึ่งนะ
สองชั่วโมงอ่ะพริกแห้งนี่กรอบ เยี่ยม
เป็นไงบ้างครับคุณหยกวันนี้
มา
เฉียบ
ที่มาเที่ยวคือเอ่อห้วยลานแล้วก็ไอ้ต้มไก่เนี่ย รู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่ากูไม่น่ามาเลยลำบากที่ไหน
ลำบากดิ
ทุลักทุเลเหลือเกิน
ถ่ายยังลำบากเลยมันอยู่ในที่แคบเนาะ
แต่เรากินต้มไก่ในบรรยากาศแบบนี้มันหาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ต้มไก่เนี่ยทำในเมืองแม่งก็ได้ แต่มัน
เออแต่ว่าต้มไก่ที่มาทำที่นี่
ความกลางฝนได้เหรอ
เออมันแบบ
เออไม่ดูเลยบรรยากาศแม่ง
บรรยากาศอ่ะ
ร้ายมาก
ใช่
มีคู่รักด้วย
อืม
พอดรักกันฮะพอนะ
แต่ถามจริงแดกได้ไหม
ลองลองเอาช้อนมาช้อนมาเอ้ยช้อนมึงนี่คนละช้อนไม่เอาห้ามห้ามใช้ร่วมกัน
อ่า ต้องลองใช่ไหม
เออ
โควิดนะ
มึงต้องเอาพริกแห้งเลยนะไอ้ที่พริกแห้งแม่งโคตรกรอบอ่ะใครย่างวะ
อืมได้นะ
เอาเนื้อไก่ด้วยเนื้อไก่ด้วยนะได้นะ
อร่อย อร่อยเลย อร่อยเลย
เออ มีพริกแห้งด้วยพริกแห้งด้วยเยี่ยมันไม่กรอบมุมมา
อืม
ฮะ
อืม อร่อย
นะกูไม่ใช่พูดเล่นๆตั้ม
อืม อืม
อร่อยจริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยอ้อต้องชิมอ้อชิม
อร่อย อร่อยมากอืม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อชิมบ้างอ้อ
อืม
เอาช้อนมาแต่พริกแห้งแม่งพริกเด็ดตรงพริกแห้งเนี่ย
กินเนี่ยนะกินเพิ่งแห้งแล้วพอแล้วไม่กินเผ็ดเท่าไหร่
เนี่ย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  ไปย่างอีกสักสามเม็ดไหมไม่อร่อยป่ะพริกแห้งอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใส่ดิ
มันมีความเปรี้ยวของใบมะขามอ่อนนิดๆนะแล้วก็แบบ
นิดนิด
อืมอร่อยป่ะ
อร่อย
นะ
ได้ได้
ครับ วันนี้เราจะมาต้มไก่เราอร่อยจัดจนแบบหมาแม่งอิ่มอ่ะ
มารอกันเต็มเลยเนี่ย
นี่นี่นี่
พอแล้ว
ไปไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่นู่น
เอาไอสัตว์กูโยนให้เราไม่อยู่อีกเวน
อยู่นี่
มีแต่เนื้อล้วนๆอ่ะ
เนื้ออะไร
เนื้อไก่
อ๋อ
นี่นี่แม่นะเห็นไหม
มันเอ็นดูมันอ่ะ มันจะกินได้เหรอ
นี่ตัวนี้แม่งเปรมเลย
อืม
ยกเอาไว้ให้ตัวอื่นห้องเอาไว้เนาะโอ้โห
เอาตกลงต้มเฮี้ยนี้ไม่ให้คนกิน
ก็อร่อยจนแบบหมาแม่งอิ่มอ่ะขอโทษ
Behind the scene เหรอ
เออเต็มหม้อเลย
เป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆ
เพราะคนก็มากันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่เราอุปกรณ์พร้อมสุด
ปิคนิคกันแบบโอ้โห
ขออะไรอีกตั้มไอ้เหี้ย